ชัยภูมินะครับมีคุณเน่งทรัพย์ใหญ่เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะท็อปประกาศสิทธิ์อมนันต์นะครับให้การสนับสนุน มรกตดำประพัฒน์มอเตอร์เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตครับ
สายทั้งแถบครับ ทางด้านของศุภชัยเล็ก ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับยากุมารตรากาไก่ครับ คาวบอยช็อตโคคาโคล่าหาดทิพย์บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนพรยาเป่าคอตรากาไก่ โดยแพทย์หญิงณัฐพานีทัศนพงศ์ครับศูนย์ ห้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขิงตราหมอเสงไร้ปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารจุกเสียดแน่นท้องขับลมในกระเพาะอาหารครับโดยคุณวิเศษแสงสุริยฉัตรโทรศัพท์ก็ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สาม หก สี่ ถึง หก กาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มอร่อยเข้มเต็มรสกาแฟชุมพรครับศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หก คอดี้พลัส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเช่าผสมมัลติวิตามินตรารอยัล รอยัลคอดี้พลัสนะครับโดยบริษัทรอยัลดีไทยแลนด์จำกัดแล้วก็เหลียงเซินครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองครองใจชายศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่
นี่แหละครับแล้ววันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับศึกหันคาไฟนะครับมวยไทยการกุศลนะครับรายการนี้ทีมงานของมวยดีวิถีไทยจิตรเมืองนนท์นะครับยกไปทั้งสี่คู่มวยเอกๆทั้งสิ้นเลยทีเดียวก็มีเพชรมหาโชคจิตรเมืองนนท์กับนิชาวนุ้ยศรีมุมเมืองแล้วก็ตามด้วยเพชรพยานะครับสจพิอุทัยกับเลิศศิลาจิตรเมืองนนท์แล้วก็หยกมังกรโชติบางแสนกับฤทธิพันธ์บอลมหาชัยแล้วก็ตามมาด้วยยอดกตัญญูจิตรเมืองนนท์กับเพชรชัยนาทนะครับสิทธิ์กำนันหนึ่งนะครับนี่แหละแล้วก็อีกสิบกว่าคู่นะครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ
ที่หันคานะครับ น่าดูทั้งสิ้นเลยครับติดตามไลฟ์สดได้นะครับที่เพจของค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับ เดี๋ยวทีมงานจะยกคนไปทั้งทีมนะครับนำทัพโดยคุณสมจิตเป็นแก้วแล้วก็ซ้อเอครับ อีกหนึ่งรายการดีที่น่าสนใจ ในช่วงนี้นะครับที่มวยยังไม่ออกอาวุธมวยดีที่บ้านหัวดุมนะครับมวยดีที่บ้านหัวดุมครับตำบลทุ่งยางจังหวัดอุตรดิตถ์ ในวันจันทร์ที่ยี่สิบสองก็คือวันพรุ่งนี้ครับจัดโดยท่านนายกเอเมืองกรอนนะครับ ไปดูคู่เอกเพชรมนตรีกับทางด้านของปกรณ์เกรดเตอร์ยิมนะครับ นี่คือคู่สำคัญสำคัญนะครับรายการมวยนัดดีวันพรุ่งนี้นะครับที่บ้านหัวดุมตำบลทุ่งยางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ซ้ายเจอซ้ายครับ ซ้ายของศุภชัยเล็กเจอกับซ้ายของดาวครับคู่แฝดกับเดือน สุนทรศรีโบราบนเวทีครับออกขวาหน้าไปครับดาว
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับหลายๆฝ่ายเลยทีเดียวอุทัยทัพอาสานะครับชูชีพตรีโภคาสมพรแก้วรัศมีโชติด้วยแล้วก็ดรช้างด้วยนะครับนี่แล้วก็สจเอกปราจีนนี่แล้วก็ตามมาด้วยสจหลายปราจีนด้วยนะครับนี่แหละ เป็นรายการมวยที่มี ทีมงานรุ่นกันอ้าวหมดยกก่อน
คู่มวยน่าสนใจแล้วครับประตักนินกับยอดธงชัยครับ แล้วก็คู่มวยดีๆครับครั้งนะครับศึกรวมใจเพื่อนการกุศลนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้ครับที่ควนลังตำบลหาดใหญ่สงขลาครับ
เตะขาครับศุภชัยเล็ก อืมโอ้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ โดนน้ำแปดไปเลยครับ ดาวครับ เอาละครับ จังหวะประสานแข้งกันนะครับเมื่อสักครู่ครับแล้วย่อลงไปครับ มีอะไรที่ ขาหรือเปล่าครับ นี่ครับมีอะไรที่ขาก็หวดที่ขาเลยครับศุภชัยเล็กไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเนี่ยครับเจ็บที่ขาก็ตีเข่าที่ขาเตะไปที่ขาครับดาวก็เตะซ้ายคืน
อ้าวหายหายโอ้โอ้ยังกระเพกกระเพกอยู่ไหวไม่ไหวไม่ถ้าโดนอีกทีเนี่ยไม่แน่นะครับโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้ยศุภชัยเล็กที่เก่าเวลาเก่าอ้าวโอ้โหฟันมาคืนมาดาว อยู่ได้ไม่ได้ยกนี้อยู่ได้ไม่ได้
นั่นแหละครับนั่นคือคำถามนะครับ รอคำตอบจากศุภชัยเล็ก เอาละครับ วงในพยายามจะประคองตัวไว้แล้วครับทางด้านของดาวโดนไปหนึ่งนับโดนสับขาด้วยครับโดนเจาะยางครับมีตำหนิแล้วนะครับที่ขาครับ อ่าศุภชัยเล็กต้องเลือกครับเน้นเตะขาเจาะยางครับเล่นงานฐานล่าง
ตุปะ
ไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับ
ตุปะตุเป๋เลยนะครับดาวครับ อ้าวโชคร้ายเหลือเกินครับดาวครับ แต่ว่าประสานแข้งกันแล้วตัวเองเนี่ยไปโดนจุดที่ เปราะบางหน่อยครับเสียบสายราคาครับศุภชัยเล็ก ก็รู้ว่าต้องเร่งหรือจังหวะไหนครับแล้วก็แม่ทำท่าจะเอียงข้างเอียงข้างก็ไม่ไหวแล้วมั้งครับ โอ้โหไฟต่อไปยังมีครับดาวจิตเมืองนนท์โอ้จบเร็วเลยนะครับยกสองเท่านั้นเองครับ สด ร้อนแรงต่อเนื่องครับศุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ครับ
นั่นแหละครับก่อนหน้านี้ก็เคยชนะน้องบิวมาแล้วนะครับแล้วก็มา